อ่ะสวัสดีครับผมมาลองเสียง preamp นะครับของ Yamaha นะครับเป็นรุ่น C นะครับขีดสี่นะฮะเนี่ยนะฮะสวยมากเลยครับวินเทจคลาสสิกสวยสุดๆนะครับหายากนะครับผมเนี่ยฮะลำโพงที่ใช้ลองเป็น Multi-Organ เวอร์ชันหกนะครับคู่นี้นะฮะส่วน power amp นะใช้ของ Lux Luxman นะครับผม F อ่าสามแปด เอฟ ดี นะฮะ นี่นะฮะอ่า นี่ครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ volume นะครับผม อ่ะขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์เฟซบุ๊กนะฮะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับผม เนี่ยฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูลูกเล่นนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็ balance ซ้ายขวานะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่นะฮะอันนี้สัญญาณ pre out นะครับ ตอนนี้ต่อช่องหนึ่งครับหนึ่งสองลองหมดแล้วใช้งานได้ปกตินะฮะ อ่าเนี่ยนะฮะอันนี้ถ้าจะใช้ก็กดบายพาสออกนะครับ แล้วก็ปรับ treble ได้เสียงแหลมนะฮะเอามากก็น้อยลูกค้าปรับได้เลย นี่ฮะ อันนี้เบสนะฮะ นี่นะฮะเนี่ยครับ ปรับได้นะครับ เนี่ยความถี่เบส อ่า ถ้าแฟตนะฮะ กดบายพาสได้ครับ ตรงนี้ก็จะปรับไม่ได้นะครับผมนี่นะฮะ อ่า อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับผม นี่ครับ ด้านหลังก็สวยมากครับผม นี่ครับ มีช่อง phono นะครับ เดี๋ยวจะมาลองคลิปหน้านะครับผม นี่นะฮะ อ่า อันนี้รุ่นนะครับ อ่า สวยมากนะฮะ โอเคครับผม สวยมากเสียงดีมากๆครับผม ขอบคุณครับ